นูหยัง ลาบซีน ลาบเนื้องัว มาเผ็ดก็จะจัดคำละหน่วยละหน่วยเลย <laughs> เมนูนี้มีทุกมื้อทุกมื้อเลยทุกคน ทอดักเดแต่ว่ามื้อนี้บุ้ยให้แกะเลยเนาะ ไม่ใช่จะกินไล่ขาเกินไป ทุกคนมากินข้าว กินข้าวแรกแต่เว้นเนาะกินแล้วก็สิได้ไปซอยอัน ยกกล้วยต่อนี่ คนน้อยก็กินน้ำ มื้อนี้มีเมนู ข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวหุ่นเด้อ ลาบมันต้องกินกับข้าวเหนียว คือเขายักเหนื่อยเนาะ มันเย็นวะ เราก็ต้องได้ตัก ลาบนี้มาใส่จานเรา มาเครื่องในดิ อือหือ แซ่บซอยอร่อยเด้อทุกคน กินเครื่องในสินะ โคตรมากโคตรแซ่บเลย เอาเผ็ดเข้าไปอีก อือหือ ครับ ผู้น้อยนี่กินยัง
ลาบ
กินยัง
ลาบ
บ่สั่งเผ็ดบ่
No
เผ็ดพิเศษบ่
สบายดีเด้สบายดีกองเด้สบายดี
มื้อนี้กำลังเห็นเราสบายดีกัน อันบอกไปบอกมาหรอวะบ่เว้าขานซั่น อันนี้กี่เจียมบ่ ฟันยางอันนั้น มักเครื่องในเลย มักนั่งมักหยังมัก อือหือ
อะไรวะ
ข้าวข้าวหอม
อิ่มบ่ ลูกอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วไม่ตู้กินก่อ
นั่ง ไซ อือหือ ต้องเผ็ด บ่สะใจ ข้าวเครื่องหน่อย อือหือ อาหารอีสานเนาะ แต่ว่าจะให้เป็นลาบสุกก้อยสุกเนาะ ให้เป็นสุก ผักอ่ะน่าแซ่บอะแซ่บอะ ผักกับน่าแซ่บ อันนี้มันเจียลูกซีนอันนี้นะ มื้อนี้บ่กินลูกซีนนะ
นั่ง
เจียลูกซีน
ลูกชิ้นบอก
อืม
ดู ลูกชิ้นบอก
เจียลูกซีน
ลูกชิ้นบอก
อันนี้มันสองหมื่นเออหมื่นป้ายนะ
จิมมี่ได้ลูกชิ้นบอก
อืม
เอาไว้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 
อือหือ เฮียเลยเฮียเลย แม่ก็กินกินหมดละ
กินแต่ของใหม่เขาเอามา
<laughs> นี่ปะเอาให้ เราให้แม่กำให้มือนึง จะกินซูเนี่ย เสีย ผัก ต้องเผ็ดความเยอะ อือหือ แบบว่า
ไม่ได้ตก
นี่
อือหือ
นอนต้นปะ
นั่นเดินนั่นเดินสองโมง หอสี่โมงป่าย เติมหมดนะ มาเครื่องไหนมักนั่ง มาผักข้าวหลาบ
จังสี
อืมได้ยินคือตัวเองได้นะ ลิ้นฟันย่างอ่ะ
น้องน้ำมาบอก
นั่นแหละ
คือบ่ห้อมสนะ
ว่าห้อง
บ่ปุ้ยน้อยน้ำแล้วบ่ น่ะหยังวะสัตว์
เปลี่ยนเครื่องซื้อบ่ อือหือ ตรวจเป็นเนี่ย ทั่วผู้ก็มี มากับผักเลย เขาแรง
จะเห็ดวะ มันจะเห็ดวะ
อืม นี่ลาบนี่
ยังจะจำยังจะจำทุกคนยังจะจำทุกคนจะ
อือฮึ
หน่อย
ทุกคนเราดูนี่บ่
อืมโดย
ทุกคนเราดูนี่บ่
โดย
ทุกคนเราดูนี่บ่
ก่อนปวดเรามาบ่เศร้าเพื่อ
อืมสุกนะ
เผ็ดนี่บ่เผ็ดปานใด
อืม
อันนี้ใบอันก่อน
บ่ฮู้แต่ว่าค่อยมัก
ใบใบงาใช่เนาะจะเอาไปทานถึงได้
วันนั่ง
ใบงาอันนี้เป็นข้าวหอม
เอาของบ่
ข้าวหอมใส่ปลากุ้ง
ประกบบ่
มาแล้ว
อะไรบ่
ตั้งแม่นแมวมาจิ้มจากมือเลย
สั่งสั่ง
อือหือเอาต้อนไปเหรอสุ
อื้อหือ
อืมอย่าขึ้นไหนถูกกินข้าวไหนไม่ขึ้นไหน
เจอความเข้าไปเผ็ดอยู่เพราะว่าผักอันนี้ผักอันนี้มันจะมีความเผ็ด
ยังพูดหนักสู
หืม
ยังนักสู
นอนนำตู้สู
เติมก่อนเด้อ
ตู้สูเมาแล้ว
เติมเติมเครื่องในเด้อมีไส้มีอะไรนะมีนั่งมีมาม
หลงหลงหลง
อือหือเนี่ยจุ๊บๆเลย
หลง
<coughs> อืมเผ็ดเผ็ดแล้วเดี๋ยวมาพัน
หืม
หลงหลงหลง
ยังนอนกระสนมีกุ้งเมื่อบานก็ อืมบ่ลูกบ่สบายดีแม่ อืมไปสบายดีไหมกี่ความ
โอ้สบายดีเอาสบายดีกองเลย สบายดีไหม
สบายดีไหมเนี่ยไปนอนดูหัว
เดี๋ยวสบายดี
ไปแม่หาไปป่ะเนี่ย ไป แม่เขาจูให้เรานอนเด้อ
สีออกมาจากไหนมาเนี่ย <coughs> อือหือ เผ็ดเอาเรื่อง <coughs> เผ็ดเอาเรื่องอยู่ แค่กันอยู่ห้ามหมดหลัง โอเคคนพออิ่มละ ไปซอยกล้วยกันต่อนะ ผักกับ อ่ะอ่ะไปพอกันคลิปนะโอเค เอาอิ่มบ่เอาลากลากกองเลย